สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2566 เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงที่ย้ายจะส่งผลกระทบอย่างไร ต่อชาวราศีธนูบ้าง และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวพฤหัส ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนที่ 5 ของท่าน และครองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชค พฤหัสเมื่อเป็นดาวตัวตนและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ มาอยู่ในภพเรือนปุตตะแบบนี้ หลายๆท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูต้องบอกก่อนว่าท่านค่อนข้างโชคดีในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนในครอบครัวนะคะ หรือเรียกง่าย ๆ ว่าบุคคลในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง จะให้การส่งเสริมสนับสนุนท่านในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการลงทุน บางท่านอาจมีการเจรจาพูดคุยกันในเรื่องของการงานแล้วส่งผลไปให้เกิดในเรื่องของการลงทุนเพิ่มนั่นเองค่ะ หลายๆท่านอาจมีเรื่องของการได้เจรจาการได้พูดคุยเรื่องราวต่างๆ หรือมีการชักนำให้ไปสู่ช่องทางของการลงทุน ซึ่งจะเป็นรายได้ที่ดีให้กับท่านค่ะและดาวตัวตนของท่านกุมร่วมกับตำแหน่งดาวราหู ซึ่งได้ตำแหน่งเทวีโชค ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะ ช่วงระยะนี้อาจมีเกณฑ์ของการเดินทาง ร่วมกับคนในครอบครัว หรืออาจจะจับมือกันร่วมธุรกิจบางอย่าง แล้วก็มีการเจรจาในการที่จะลงทุนเพิ่มนั่นเองค่ะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสและดาวราหูมีการโคจรเดินหน้าแบบนี้ เป็นจังหวะดีของชาวลัคนาราศีธนูที่จะเป็นช่องทางในการลงทุน ในการที่จะเปิดตัว หรือการที่ท่านจะเจรจาในเรื่องของการงานส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีธนูทั้งสิ้นค่ะแล้วก็ยังมีเกณฑ์ว่าบริวารลูกน้องหรือว่าบางท่านที่มีบุตรหลานเข้ามาร่วมงานร่วมส่งเสริมธุรกิจ อาจมีการเจรจาพูดคุยเรื่องราวดีๆนะคะ ในช่วงระยะนี้และมาดูในภพเรือนศาสตร์ชะของท่านค่ะ ซึ่งมีดาวพระเสาร์มาสถิตอยู่ ถือว่าภพเรือนนี้เป็นภพเรือนที่เป็นบ้านของดาวเสาร์อยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน ก็มักจะมาหลักๆจากการสื่อสาร บางท่านก็อาจจะมีในส่วนของการเงินที่จะต้องกลับไปทบทวนเรื่องราวบางอย่าง ดาวเสาร์มีการโคจรวิปริตหรือว่ามีการเดินถอยหลัง ถือได้ว่าช่วงระยะนี้ การเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายเก่าๆที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ บางท่านก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้จับจ่ายใช้สอยเรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเกี่ยวกับการงานหรืออาจจะเกี่ยวกับคู่ครองคนรักด้วยเช่นกันนะคะ และในช่วงระยะที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ในภพเรือนนี้ และเจ้าเรือนเขาได้ตำแหน่งที่ดี คือตำแหน่งเทวีโชคก็แสดงว่าชาวลัคนาราศีธนูหลาย ๆ ท่านมักได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนฝูง จากบุคคลที่ท่านได้พบเจอที่แวดล้อมตัวท่านพูดจาเจรจาอะไรมักจะมีความน่าเชื่อถือค่ะแต่ช่วงระยะนี้ก็มีเกณฑ์ว่าการเงินที่จะต้องใช้จ่ายไปอาจจะเกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้การป่วยไข้ของคู่ครองคนรักของท่านเกิดขึ้นหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำลงไปนะคะอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของธุรกิจการงานด้วยเช่นกันนะคะในช่วงระยะนี้ถือได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูค่อนข้างที่จะมีทั้งเรื่องเก่าและเรื่องใหม่ให้ต้องคิดให้ต้องแก้ไขค่ะสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเดิมๆหรือบางท่านก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นเกี่ยวกับธุรกิจการค้าเกี่ยวกับอะไรที่เป็นหุ้นส่วนก็อาจจะมีเรื่องเก่าที่จะต้องเคลียร์ที่จะต้องวางแผนกับเรื่องราวของหนี้สินเก่ากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ท่านยังคงต้องค้างจ่ายอยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะและชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ว่าผู้ใหญ่นะคะโดยเฉพาะฝ่ายชายมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าเจอปัญหาบางอย่างที่ตัวท่านนั้นจะต้องเข้าไปร่วมรับผิดชอบด้วยหรือว่าเป็นเรื่องของการเงินที่จะต้องคอย support บางท่านก็อาจจะมีผู้ใหญ่ที่ป่วยไข้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการเงินที่จะต้องใช้จ่ายไปในส่วนนี้ค่ะบางท่านที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานยังเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นในเรื่องของการงานในเรื่องของการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองนั่นเองค่ะแต่ก็ยังมีเกณฑ์ที่อาจจะมีปากเสียงหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการถกเถียงกันกับบุตรบริวารหรือว่ากับลูกน้องของท่านหรืออาจจะเป็นลักษณะของคู่ค้าหุ้นส่วนมีปัญหาขัดอกขัดใจกับลูกน้องของท่านซึ่งตัวท่านนั้นอาจจะต้องเข้าไปคอยช่วยเคลียร์ช่วยเหลือหรือว่าเป็นคนกลางที่จะเจรจานั่นเองค่ะแต่เกณฑ์ชะตาของท่านยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างดีในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยถือได้ว่าตัวท่านเองอาจจะมีการเดินทางมากขึ้นในช่วงระยะนี้อาจจะมีเรื่องของการทำสิ่งใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่บางท่านก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้เดินทางไปเรียนรู้นวัตกรรมหรือส่งบริวารของท่านส่งลูกน้องของท่านไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆซึ่งจะมาพัฒนาศักยภาพขององค์กรของท่านแล้วก็ทำให้เกิดผลดีกับเรื่องการงานนั่นเองค่ะส่วนเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเกิดอุปสรรคบ้างก็จะเกิดขึ้นนะคะแต่ก็มักจะมาพร้อมกับโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะและก็ช่วงระยะนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ของการเดินทางบ่อยขึ้นมีเกณฑ์ของการไปพบปะพูดคุยเจรจาหรืออาจจะได้รับได้ยินฟังข่าวสารของการเจ็บป่วยไข้ของผู้ใหญ่เกิดขึ้นทำให้อาจจะต้องมีแพลนของการเปลี่ยนแปลงการเดินทางแล้วก็มีเรื่องของการที่จะต้องหยุดชะงักงานบางอย่างค่ะเพื่อไปกระทำการในเรื่องของสิ่งที่จำเป็นก่อนในเรื่องของการดูแลผู้ใหญ่หรือว่าในเรื่องของการที่จะเคลียร์ปัญหาที่เข้ามาปะทะนั่นเองค่ะเรื่องของโชคลาภนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ดวงดาวทั้งหมดมี 10 ดวงด้วยกัน ถึงแม้ว่าดาวพระพุธในบางช่วงสำหรับเดือนนี้จะไปอยู่ในภพเรือนมรณะ แล้วก็ยังมีเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาของผู้ใหญ่ของท่าน แต่ว่าเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับดาวดวงใหญ่ก็ยังคงส่งเสริมนะคะ ดูจากพฤหัสดวงเดียวค่ะ ที่มีการโคจรเดินหน้าในภพเรือนปุตตะ ทั้งเรื่องของบริวาร ทั้งเรื่องการลงทุน เรื่องการเรียนรู้ และตัวท่านก็มักจะรู้สึกสนุกหรือว่ารู้สึกเพลิดเพลินกับการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ถือได้ว่ามีความสุขกับการทำงานกับการได้เริ่มต้นนั่นเองค่ะ หลายท่านที่มีการลงทุนอะไรไปหรือว่ามีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีเกณฑ์ว่าจะได้รับลาภผลกลับมานั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงต้นเดือนถึงช่วงกลางเดือนนะคะ ก็ถือว่ายังคงได้รับการสนับสนุนหลายๆอย่างเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้าง แต่ก็จะมาพร้อมกับสิ่งที่จะเป็นผลประโยชน์ทดแทนให้กับท่านนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีปัญหาให้กังวลใจบ้าง ให้ต้องคิดหนักคิดมากทั้งในเรื่องของคู่ครอง เรื่องของผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วย หรือว่าเรื่องของปัญหาที่ต้องเจอในครอบครัว แต่ว่าจะได้รับกำลังใจอย่างดีค่ะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่านมักจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างเสมอค่ะ ถือได้ว่าเป็นโชคดีอีกมุมหนึ่งนะคะของชาวลัคนาราศีธนู และเรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างค่ะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระพุธและดาวพระพุธในวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 ยังคงได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวเป็นเกษตราธิบดีกุมร่วมกับดาวอาทิตย์ เพราะนั้นในช่วงระยะนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางร่วมกันเรื่องของการเจรจาวางแผนบางอย่าง บางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการปรึกษากับคู่ครองคนรักในเรื่องของการวางแผนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานด้วยเช่นกันค่ะและในวันที่ 4 ดาวพระพุธจะยกมาสู่ภพเรือนมรณะ ในช่วงระยะนี้ถือได้ว่าดาวพุธยังคงมีการเดินรวดเร็วนะคะ หรือสิ่งต่างๆอาจจะเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะรวดเร็วนั่นเองค่ะ พุธมาอยู่ในภพเรือนมรณะ นั่นอาจจะหมายถึงเรื่องของการได้เดินทาง บางท่านก็อาจจะวางแผนกับคู่รักคนรักในการที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศ หรือบางคนก็อาจจะมีทริปของการร่วมบุญร่วมกันนะคะ อาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น หรือบางท่านอาจจะมีการเจรจาพูดคุยกันวางแผนในเรื่องของการงานในเรื่องของผลสำเร็จของงานบางอย่างร่วมกันถือได้ว่าเป็นจุดที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั่นเองค่ะและก็ในวันที่ 23 กรกฎาคม ดาวพระพุธจะโคจรมาสู่ภพเรือนสุภะ เมื่อดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพเรือนนี้คลองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชค มหาจักรอุจจาวิราช ช่วงระยะนี้จะเห็นความสำเร็จบางอย่างของคู่ครองคนรักค่ะ อาจจะมีการงานร่วมกันมีเรื่องราวดีๆมีเรื่องของผลประโยชน์มีเรื่องของการได้รับผลตอบแทนที่นอกเหนือจากสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ค่ะแต่ก็อาจจะมีเรื่องราวของบริวารบางคนลูกหลานบุตรของท่านลักษณะแบบนี้นะคะสร้างเรื่องราวที่อาจจะทำให้ท่านทั้งสองคนเดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าปวดหัวหนักเข้าไปอีกในช่วงระยะนี้ก็ระวังในการเจรจาพูดคุยในเรื่องของการใช้คำพูดรุนแรงหรือว่าการตัดสินใจอะไรไปโดยใช้ภาวะอารมณ์มากเกินไปนะคะหากท่านใดที่แต่งงานแล้วและมีครอบครัวแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องนี้กันด้วยค่ะส่วนเรื่องของการเจรจาการพูดคุยต่างๆเมื่อดาวเจ้าเรือนปัตตนิมากุมร่วมกับดาวอังคารแน่นอนว่าคู่นี้ก็เป็นดาวที่จะทำให้กล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการวิวาทเกิดขึ้นอาจจะมีเรื่องของปากเสียงเกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของความหึงหวงเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยเป็นพิเศษแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพเรือนสุภะแล้วได้มาตรฐานดาวดีแบบนี้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักยังคงเกิดโชคลาภกับท่านยังคงต้องเป็นจุดที่ต้องเรียนรู้กันกับท่านทั้งสองคนนั่นเองค่ะและช่วงระยะนี้คนโสดนะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอกับคนที่เคยผ่านการมีบุตรมาแล้วคนที่มีครอบครัวมาแล้วลักษณะของพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้อาจมีเกณฑ์ได้พบเจอค่ะหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักมักจะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอความรักจากผู้ใหญ่แนะนำมาให้ได้เจอกันค่ะแต่ปัญหาก็ยังคงเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อดาวศุกร์กุมร่วมกับดาวอังคารและดาวพระพุธถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องราวของความรักทั้งหมดนะคะแต่อาจจะเป็นเรื่องของการเลือกไม่ถูกการที่จะตัดสินใจไม่ถูกนั่นเองค่ะก็ขอแนะนำสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะบริหารเสน่ห์ของท่านให้ดีค่ะบางครั้งเสน่ห์แรงเกินไปก็อาจจะทำให้ท่านเลือกไม่ถูกแล้วก็ใครหลายๆคนที่เข้ามาชอบพอท่านท่านก็อาจจะเห็นแค่มุมมุมเดียวไม่ได้มองอีกมุมหนึ่งว่าเขาคนนั้นแสดงให้ท่านเห็นจุดยืนเป็นอย่างไรท่านจะได้เริ่มต้นกับความรักได้ถูกต้องนั่นเองค่ะแต่ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอความรักจากการเดินทางไกลการได้ไปอยู่ในต่างที่ต่างถิ่นชาวต่างชาติลักษณะแบบนี้นะคะภพเรือนนี้ถือว่าเป็นภพเรือนแห่งความสำเร็จภพเรือนแห่งความดีงามเพราะนั้นยังคงเป็นจุดที่จะทำให้ท่านได้พบเจอกับความรักดีๆนั่นเองค่ะสำหรับดวงชะตาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แนะนำเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะระมัดระวังเรื่องคำพูดแล้วก็ดูแลใส่ใจสุขภาพของผู้ใหญ่ของบุตรหลานของท่านของคนที่ท่านจะต้องดูแลถ้ามีคนป่วยในบ้านก็หมั่นพาไปตรวจสุขภาพลักษณะแบบนี้นะคะอุปสรรคอาจจะเกิดขึ้นบ้างแต่ดาวดวงใหญ่ยังคงให้คุณกับดวงชะตาบริวารส่งเสริมคนในครอบครัวส่งเสริมแล้วก็เรื่องของการสื่อสารเรื่องของการเดินทางนำมาซึ่งโชคลาภความมั่นคงให้กับท่านนั่นเองค่ะก็ขอจบคำพยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนกรกฎาคมไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ หากถูกใจคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วย ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแอดรายละเอียด QR Code ด้านล่างนี้มาได้ค่ะ และหากสนใจที่จะร่วมบริจาคค่ายารักษาโรค ค่าอาหารดิฉันได้จัดทำโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจรค่ะ เจอที่ไหนก็ช่วยเหลือกันที่นั่นเลยค่ะ หากท่านใดสนใจร่วมบุญบริจาคที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้จะขอบพระคุณอย่างมากนะคะ และขอให้บุญกุศลหนุนนำดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ